ครับอันนี้เรา Parkeess Channel จะมาสัมภาษณ์เรื่องโตขึ้นคุณอยากเป็นอะไรนะครับ ขอเชิญคนแรกครับ คุณกุ๊กครับ
เอาเลยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
โต โตขึ้นคุณอยากจะเป็นอะไรครับผม
โตขึ้นคุณอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นคนนะฮะ
ครับ
โอ้
ถือไม้ครับนี่ไม้ครับไม้ครับ
ครับผม โตขึ้นอยากเป็นคนนะฮะ
ตอนนี้มึงไม่ใช่คนนะครับ
มึงก็เป็นอ่า
อย่าเล่นครับไม้ผมร้องครับ
คุณอยากทำอาชีพอะไรในอนาคตครับผม
อยาก อยากเป็นคนธรรมดาครับ
เออคุณพูดอย่างนี้ผมคุณต่อยกับผมไหมครับ
โอ้ยสัมภาษณ์อยู่
จริงๆจังๆเลยสิ
จริงจังสุดๆแล้วนะ
อยากเป็นอะไร
อยากเป็นคน
แต่มึงไม่อยากเป็นนักร้องอ่ะ
อ๋อเรื่องนั้นค่อยว่าเดี๋ยวไอ้อันนี้อยากเป็นคนเหรอ
โอ้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อยากเป็นคนเนี่ย
เออเป็นคนแล้วแต่
เออก็ไปคนอื่นได้นะนู่นคนนู้นนู่น
เออก็ก็แล้วแต่มึงอะนะเออโอเคครับต่อไปครับ
อ่า เออคน
มันอยาก
ไอ
ไทยครับ
เป็นคน
ไอไอไอหลับครับไอหลับครับ
คนไทยคนไทยคนไทยอย่าดำมาก
ตื่นตื่นเย็ดแม่ตื่น
ตื่นตื่นเย็ดแม่เออผมอยากถามว่าโตขึ้นคุณอยากเป็นเฮียอะไรครับ
ผู้ใหญ่ครับ
อนาคตคุณอยากเป็นอะไรครับคุณ
อืม
อ่าเอาแล้วครับ
โอเคครับถ้าอันนี้
รู้รู้กันเลยนะครับ
นะ
เออ
ไม่เป็นการสัมภาษณ์แบบใกล้ชิด
มึงมึงมึงให้เกียรติกล้อง
มึง
ไง
ผมหน่อยครับมึงให้เกียรติผมหน่อยครับมึงลุกขึ้นนั่งเลยไหมครับ
ให้เกียรติกล้องหน่อยดิลุกขึ้นลุกลุก ลุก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 
เป็นการสัมภาษณ์แบบใกล้ชิดไง นะครับ
ถือถือไม้ไว้ด้วยครับ ระวังมันลงครับ
ผมถามให้
เออ
อนาคตคุณอยากจะเป็นอะไรครับผมคุณคุณมัส
อ่าโอเคครับโอเคครับโอเคเลยครับ
โอ้
ครับ
อ่าโอเคครับ
เออ
ขอบคุณมากสำหรับ
เอาเอาเอาเสร็จแล้ววะเอาเออไป
อ่า นี่นี่เจอแล้วครับ นี่ครับต่อไปครับมิสเตอร์แฉงครับ
มิสเตอร์เฉ
อ่ะ
อะไรครับ
ง
เอ่อโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นอะไรก็ได้นะ
ใกล้ใกล้ใกล้โอ้ยมีโฆษณาด้วย
อยากเป็นอะไรก็ได้
มึงมองกล้องนะครับมึงมองกล้องครับ
ผมไม่ต้องมอง มองเดี๋ยวมันเจาะตา
เออก็รู้อยู่นะครับคนหล่อก็อย่างเงี้ยครับไม่ชอบมองกล้องครับ
ใช่
คุณอยากจะเป็นอะไรในอนาคตครับผม
ก็ผมก็ตอนนี้ชีวิตก็ไม่รู้
อยากเป็นคนเนี่ยครับ
ไปเรื่อยๆ
เออคุณ
แล้วคุณ
คุณจะเป็นมือกลองหรือคุณจะเป็นนักวาดรูปดีครับ
ตอนนี้ผมตีหม้ออยู่ที่บ้านนะ
ใกล้
เออ หม้อหม้อหม้อนะครับ
หม้อนะ
หม้อไม่ใช่หม้อนู้นนะครับ
ไม่หม้อนู้นแหละ
เออ อะ
อ้าว
แล้วคุณตีหม้อไปเพื่ออะไรครับตอนนี้
อารมณ์มันมา
มึงมีอารมณ์ก็ตีใช่ไหมครับ
ใช่ฮะตีกลองมันน่าเบื่อ
มึงตีก็ไม่พอมึงตีหม้อด้วยครับ
ใช่ฮะ
อืม
แล้ว
แล้วแล้วแล้วแม่มึงว่าไงบ้างครับ
ก็ไม่ว่าอะไรเขาไม่รู้ถ้าเราบอกเขาโดนเละ
คุณครับแล้วแล้วแตกไหมครับแล้วแตกไหม
ผมไม่เหลือ ตีกลองก็ เหนื่อยเปล่าถ้าตีหม้อเราได้ออกกำลัง
เออออกกำลัง
กำลังเยอะ
อ่า
กายใช่ใช่ใช่
อ่าโอเคครับผมครับ
เดี๋ยว
คุณอีกนะฮะต่อไป
ต่อไปครับคุณอีฟ
อ่ะ
คุณอีก
มือเบสครับ
พอแล้วพอพอ
อีกกันดา
คุณอีฟครับโตขึ้นไปคุณอยากเป็นอะไรครับ
เขากำลังดูฮอร์โมนอยู่นะฮะ
ตอนตอนตอนโตขึ้นเหรอ
ใช่ครับโตขึ้นคุณอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็น อยาก ทำงานเกี่ยวกับรับราชการครับ
ครับ
ไอ
งานอะไรอ่ะ
มึงหลอยเหรอ มึงดูนี่มึงหลอยเหรอ
ตำรวจอะไรก็ได้
ฮอร์โมนฮอร์โมน
ตำรวจ
เออ
เดี๋ยวแม่ง
ประหลัด
ผมผม
โฆษณายาวอยู่
ใช่ไหม
ผมรู้สึกว่าคนนี้มันจะจริงจังที่สุด
ไตเติ้ล
กูดูเข้ามาหาแล้ว
นะครับที่เราสัมภาษณ์มาทั้งสี่คน
คุณนี้ครับคุณตั้งเป้าหมายกับ
สามสิบรอบแล้ว
นะ
โคตรชอบเลยเข้าเวลาแล้ว
ชีวิตไว้ว่าอย่างไรครับผมในอนาคตข้างหน้า
ตั้งเป้าหมายสูงสุด
เป้าหมายอะ เป้าหมายว่าพุ่งชน
เอามึงตอบ
มึงมาเป็นโกน
พุ่งชนเลยมึงอ่ะ
ทำไมถึงคุณอยากจะเป็นอะไรคุณอยากจะเป็นแบบอาชีพที่คุณต้องการแบบที่อยากเป็นจริงๆอะฮะ
เป้าหมายอะไรสูงสุด
อ๋อ
เล่นว่าวเล่นว่าว
นะครับ เอาอะไรผู้พัน
งง
โอ
นะเอา
งง
เคขอบใจมาก
เอาผู้พันนะเอาผู้พัน
มึงเข้าใจครับ
โอ้ย
มึงเข้าใจคำถามไหมครับ
คุณเข้าใจคำถามไหมฮะ
เอาเอาสักผู้พันนะครับผู้พันนะ
เออมึงไม่เข้าใจคำถาม
ผู้พันผู้พัน
เอาผู้พันนะครับเออผู้พันนะครับ
ผู้พันผู้พันอะไร
พันพันไปอย่างยาเส้นครับ
เออโอเคครับไป
ขอบใจมาก ไปหาเรื่อง
เอาครับโตขึ้นกูอยากเป็นอะไรครับโตขึ้นกูอยากเป็นอะไรครับ
ลุกเลยครับลุกเลยฮะ ลุกขึ้นครับลุกขึ้น
ลุกขึ้นมาครับคุณให้เกียรติกล้องผมหน่อยครับ
โอ้ให้เกียรติปูนมั่ง
โตโตโตขึ้นกูอยากเป็นอะไรครับ
อะไรอ่ะ
อ่ะโตขึ้นกูอยากเป็นอะไรครับ
เอ้ยอย่าอย่างงงอย่างงตื่นตื่นตื่น
ฟังฟังคำถามก่อนนะครับโตขึ้นคุณอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นอะไรครับ คุยให้ด้วยนะ
เอ้ยตอบคำถามกูดิมึงตอบคำถามดิโตขึ้นกูอยากเป็นอะไรครับ
โอ้มึงไม่ตอบเลยกู
เป็นคนดีมั้ง
โอ้
มันอาชีพ
อาชีพครับ
ไม่
ครับคุณอยากเป็นนัก
อาชีพครับ
เขาถามจริง
ดนตรีหรือว่าอะไรที่คุณใฝ่ฝันคุณตั้งเป้าหมายอะไรกับชีวิตของคุณบ้างครับ
อ่า แม่
ครับ
อยากอยากเป็นนักดนตรี
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าจะเป็นข้าราชการ
อ้าว
อ่าแล้วแล้วตกลงคุณจะเป็นนักดนตรี
แล้วมึงตั้งเป้าหมายสูงสุด
เป็นทั้งสองเลย
เอาเป็นทั้งสองเลย
คือคงอยากได้อยากได้อย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่ะ
ไม่เอาทั้งสองครับไม่เขาชอบจับปลาสองมือครับเอาสองข้างเลย
อยากได้อย่างหนึ่งใช่ไหมครับว่าคุณจะ ตอนนี้คุณเล่นตำแหน่งอะไรครับเป็นเล่นดนตรี
อ๋อเล่นกีตาร์
คุณเคยเล่นกีฬาไอ้กีฬาบ้างไหมครับ คุณชอบกีฬาอะไรบ้างกีฬาอะไรบ้างครับ
เล่น
ชักว่าวครับ
เล่นฟุตบอล
โอ้อันนั้นชักว่าของมึงใช่ไหม
เป็นนักทีม
ว่าวว่าวไอ้นู้นว่าวจุฬ
โอ้ โอเค
คุณเคยเป็นนัก
า
ออกสื่อนะ
ทีมของจังหวัดอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่
ไม่เคยของโรงเรียนเนี่ยฮะ
เล่นเล่นในของโรงเรียนครับ
ครับ คุณเล่นบอลนี่คุณชอบทีมอะไรเป็นพิเศษ
อ๋อผมชอบ
กูรู้สึกว่ามึงพูดเบามาก
ไอ
<laughs>
มึงใกล้ๆแม่งไง
ชอบเชลซีครับ
ครับ เซอร์ซี
อ๋อเจลซีนะครับเจลซี
แล้วคุณมีนักร้องในดวงใจบ้างไหมฮะ
อ๋อนักร้องผมเหรอ
สายัน
สาสาย
พี่เสก
สายัน
พี่พี่เสกนะพี่เสก
อ๋อพี่ปูครับปูแบ็คเฮด
พี่ปูแบ็คเฮด
อ๋อพี่ปูแบ็คเอสนะครับ อันครับพอแล้วครับต่อไปครับ
เปลือง
เด็ดที่สุดครับคนนี้เด็ดสุดเชื่อผมเด็ดสุดนี่ครับโปรดิวเซอร์รายการกูครับ
เด็ดที่สุด ใครอะ ใครวะ เออ แม่เป็ดเนี่ย
สัมภาษณ์ก็ไม่ได้สัมภาษณ์มึงเลยนะ
โตขึ้นมึงอยากเป็นอะไรครับ
ครับ
อยากเป็นคนทำงานที่ศาล
โอ้
ไม่ไม่ใช่
โอ้
อ๋อ
ไม่ใช่ศาลเจ้านะฮะ
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วไอ้นั้นไอ้นั้นส่งเอกสาร
โอ้มึงไปนั่นไง พังโลง
Messenger
คนส่งสารนั่นไอ้สัตว์
คุณเก็บกระดูกไงพังโลงคุณที่ศาลไง
โตโตมากๆเลยเนี่ย
อยากเป็นนักดนตรีแต่แต่อนาคตมันไม่แน่นอน
ไป
เลยหาอะไรที่มันแน่นอน
คุณครับคุณมีพี่น้องกี่คนครับ
มีพี่น้อง หลายคนนะ
หลายคน
ก็
มึงเอาจำนวนเลยครับ
เอาเอา
โอ
คนแรก
้
ที่ออกจากท้องคุณแม่คุณอะครับที่ที่ อ่าผมว่าพูดมากไม่ได้เดี๋ยว
ออกมา
จากท้องแม่มึงด้วยกัน
เออมันต้องอย่างนั้น
เออ
ออกมา คนแรกก่อนนะฮะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งตามมาทีหลัง
ครับ
โอ
นี่มึงกวน้ตีนนี่มึงกวนตีนกู
ย
มันกี่คน
ใช่ไหมครับ
ตกลงกี่คนครับ
ถ้าเรามึงกวน
สองคนนะฮะ
สองคนแล้วคุณเป็น
ตีนกูใช่ไหมครับ
สองคน
ผู้ชายคนแรกใช่ไหมฮะ
ก็ตอนแรกออกมา น้องฮะ น้องผมมีหนึ่งคน
เออ
ผมก็ต้องเป็นพี่ชายคนโตฮะ
น้องคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ
น้องน้องผม
ตกลงน้องมึงที่เป็นผู้หญิงนั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เป็นเป็นสาวแล้วฮะ
สาวแล้วตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
โอ้เป็นสาวนะ
ชั้นบน
เอ
ตอน้นี้อ๋อน้องผมอะ
ย
ครับ
อยู่มสามครับปีที่แล้วปีนี้ขึ้นมสี่แล้ว
ถึงมสี่แล้ว
โอเคอะ
ปีหน้าก็มห้า
น้องสาวคุณนี้
เออผมผมรู้สึกว่าคุณอยากเรียนม หก ใหม่ปีไหมครับ
คุณเป็นนักดนตรีไหมครับคุณ
เป็น
เป็นใช่ไหมครับคุณเล่นตำแหน่งอะไรครับ
เป็น
เซนเตอร์แบ็ก
เป็นคน
กองหน้า
เป็นคนเก็บสายไฟครับ
โอ้ยเก็บสายแจ็คนะครับ
ครับ แล้วก็
ว่ามึงไม่ใช่นักดนตรีแล้วแหละ
แล้วก็ตั้งแอมให้คุณโอ
เออคุณโออะ
มาพี่
คุณเป็นนักดนตรีคุณเป็นมือกีตาร์นะผมได้ยินมาใช่ไหมครับ
ครับเป็นมือกีตาร์
มือมือกี้มือติมือกี้
ตรงนี้วงคุณชื่ออะไรว่าอะไรครับ
เอ่อชื่อของผมนะของผมก็มี นี่นี่
มึงชี้ใครอ๋อไอเป็ดนี่เองนะครับดู
อ่านี่เป็นมือกีตาร์อีกคนนึง
ก็ไอ้เหี้ยนี่
หน้ามันไว้ ไอเหี้ยนี่ฮะ
คนนักร้องอะ
กองหลังกองหลัง
กองหลัง
โอ้ยกองหลังนะฮะ
เออแป๊บหนึ่งครับวงวงดนตรีไม่ใช่เล่นบอลครับ
แล้วก็ยังมีอีกสองคนมือกลองกับ
ก็คือคุณอีกกับ
มือเบส
ก็เราสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อกี้
คุณ คุณคุณสกอม
ชื่อ ชื่อชื่อวงชื่อ
อ่า
Shadow Art
Shadow Art เออ
ไปไปว่าอะไรครับ
Shadow Art นี่จะมีอยู่สามคน
อืม
Art Shadow ก็มีสามคนครับ
นักดนตรีแนวอะไรครับ
โอ้
วงเดียวกัน
แล้วมึงมีกี่คน
และดนตรีแนวเพื่อชีวิต
<laughs> มึงมีกี่คน
hard rock ครับ
ครับร็อก heavy นี้มีด้วยคนแบบ
เออ
ร็อก heavy ลูกทุ่งใจครับ
มึงจะมีแล้วมึงร้องได้ไหม <laughs> ไอ้สัส
หรือว่าเร็วๆนี้เราจะเอาเพลงของลูกกรุงอย่างคุณสายันอะไรมารำลึกเล่นกันใช่ไหมครับ
เฮ้ย สายังผมว่าสายังนี่เขาเป็นนั้กร้องที่เพราะมากนะ
โอ สายยัง
เอาเราเราว่าเรามีคนที่เด็ดกว่าโปรดิวเซอร์รายการเรานะครับ
นะ
เอาเลยไหมครับเอาเลยครับ
ก็
<laughs> มันนี่แหละ โอเค
เดี๋ยวเออ
แล้วครับ
คุณ
เออ
ตาตากล้องกูครับตากล้องครับ
ช่างนะฮะ
ว่า <laughs> เอาเลย
ความใฝ่ฝันของคุณมีอะไรครับอาชีพของคุณครับ
เราอยากจะสัมภาษณ์คุณช่างมานานแล้ว ครับ
ผมอยากเป็นทหาร
มึงหันหากล้องนะครับ
ครับผม
ครับ
และความใฝ่ฝันในชีวิตสูงสุด
ก็คืออยากเป็นรีคอน
ไม่รีคอนด้วย
โอ้โห
มึงหันหากล้องเนี่ย
รีคอน
คุณว่าเราจะได้ไปดิวแป๊บทิ้งไหมครับอาทิตย์หน้านี้
ได้อยู่แล้วครับ
ครับ
ผมว่าก็ได้
แล้วคุณคิดว่าเราจะเมาไหม
มันยังไม่มีงบอะไรเลยว่าเขายังไม่สร้างเลยเลยฮะเห็นว่า
ใครสร้างวะ
ใคร
คุณว่าคุณไปทำอะไรกันบ้างครับนอกจากไปดิว
ก็เที่ยวแล้วฮะ
ฮะ
<laughs> เพราะว่าไป
เที่ยวใช่ไหมฮะ
ไปถึงอันดับแรกครับดูหนังกันครับ
ไม่ เที่ยว
อ่าคุณมีเพลงอะไร
ดูหนังครับ
มันต้องมี
กับคุณจักริดที่จะไปซื้อของอะไรกันครับ
โอ้ใช่
มึงคือ
เออมัน
ดาบซามูไรครับ
มันถาม เหี้ยนู่นดีกว่า
อะไรมึงซื้อเองต้อง
โอเคครับเราจะถามคนต่อ
ไว้มันที่เองครับ
โอ
ไปนะฮะ
้
คุณอภิสิทธิ์ครับ
ใส่
อ๋อผมผมผมด้วยเหรอครับ
ครับผมจะถามว่า
เออ
เออมึงเล่นกับกูเยอะเดี๋ยวมึงก็โดนนะครับ
อนาคตคุณจะเป็นอะไรฮะ อนาคตคุณจะเป็นอะไรครับผม
เออตอนนี้ก็ เอาโควต้าไว้แล้ว
ครับ
วิทวิทยาการคอมแต่ไม่รู้ว่าเรียนได้ไหม
อืมคุณจะไปเป็นครูใช่ไหมครับ
ว่าน่าจะเรียนไม่ได้ก็ไปเป็นภารโรง
ก็ถ้าไปเป็นครูก็ต้อง ครูรุคอมศึกษาแต่ตอนนี้วิทยาการคอมอาจจะทำงาน
อืม
ธรรมดา บริษัท
อืมคุณว่าเราจะได้คุณว่าเราจะได้ไปติวเว็บทีไหมครับไปทิ้งหน้า
เออ ได้ไปติวน่าจะได้ไปแต่ไม่รู้ว่าวันไหนแค่นั้น
อืม อืมคุณอภิสิทธิ์คุณมีแฟนยังครับ
ยังครับ เออผมผมรู้สึกว่าผมจะมีคนเด็ดเหมือนกันนะครับเอาครับมึงไปถือเลยครับมึงเล่นกับกูครับมึงเอากลับครับ
ถ่ายถ่ายมึงมึงมึงสัมภาษณ์เลยนะ
คุณจะถามว่าอะไร
แบงค์มึงสัมภาษณ์เลย
ต้องตอบคำถามเดียวกันสิครับ
อ๋อ
มึงมึงมึงอยากเป็นอะไรครับ
อนาคตที่ผมอยากเป็นนะฮะ
มึงกดทำพ่อมึงเหรอ มึงเขินทำไม
ผมอยากทำงานราชการนะฮะ
ทำงานอะไรครับราชการ
อย่างเป็นพวก
เป็น
ส่ง
ชาวนา
กูว่ามึงไม่ต้องถือแล้วครับ
เทศบาล
ผมอยากเป็น นักแสดงนะฮะ
นักแสดงเหรอมึงคิดดีแล้วเหรอนักแสดง
เป็น นักแสดงเป็นนักร้องอะไรที่ผมเคยคิดเคยฝันไว้
มึง นักร้องด้วยโอ้ย
ครับ
เออโอเค
เออสายยังเลย
นักแสดงผมเคยฝันซะมากกว่า
แล้วก็ความฝันอันสูงสุดของมึง
ก็คือผมอยากจะ ไปเมืองนอกไปทำงานเมืองนอกครับ
เมือง ไปทำงานเมืองนอก
ไปอยู่ญี่ปุ่นสัก
ก็แถวแถวบ้านกูก็เมืองนอกเหมือนกันนะ
บ้ามึง สบาย
สภาวะ
นอกเมือง
ไม่ใช่เป็นเมืองนอกอย่างพวกญี่ปุ่น
เออ
อังกฤษ
แล้วคุณจะไป
ไปเยอรมนี
ประเทศไหนก่อนนะ
อยากจะไปญี่ปุ่นก่อนครับเพราะว่า
กูว่าแล้วญี่ปุ่น
ที่นั่งพอนึกญี่ปุ่นแรกผมนึกถึงได้อย่าง
สามวิ
เอ้ยกูกูนึกเหมือนกันเออ
หนึ่งนะฮะ ใช่ไหมครับ ผมนึกถึงอาหารการกินของเขามันน่ากินมาก
ไม่ใช่กูว่ามึงไม่ใช่อาหารแหละ อาหารการกินเหรอ
ไม่ผมนึกถึงญี่ปุ่นครั้งแรกผมก็นึกถึงไอ้นั่นเลยฮะ
อะอะไรครับไอ้นั่น
เป็นพวกซูชิอะไรพวกนี้พวกปิ้ง
แน่ใจว่าคุณคิด
โอ้
ย่าง
อย่างนั้นนะครับ
ยซูชิอร่อยนะ
อ้าวผมคิดถึงอย่างนั้น
สาสาสาบานไหมครับ
อ้าวผมเปลี่ยนที่เลยดีกว่านะ
เออ
อยากไปเยอรมนีฮะ
อะไรครับมึงหันอะไรหากูครับ
เพราะว่าเป็นถิ่นของไส้กรอกผมอยากไปกินไส้กรอก
โอ้ไส้กรอก
ไส้อั่วสวีเดนนะครับ
ฮะ ว่าพอแล้วสักพักหนึ่ง
โอ้โอ้หมดแล้วใช่ไหมโอ้โอเคมีอีกไหมฮะ
ครับ
โอเคครับเราขอปิดรายการเพียงเท่านี้ครับผมครับ
ครับ
โอ้
Parkeess Channel
โอ้โอเค
แล้วเจอกัน
เออโอเคครับโอเคครับ